สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้อยู่กับรายการรู้ทันเพศค่ะ ดิฉันเขมนิจจามิกรค่ะ
ดิฉันโอปอลปริศราเพียงปลูกค่ะ
ผมกิรติตตระกูลครับ
ฉันทัดดาวบุษยาค่ะ
ค่ะ วันนี้รายการรู้ทันเพศของเรานะคะ ก็อยู่ด้วยกันกับพิธีกรทั้งหมด 4 ท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของจริยธรรมและสิทธิทางเพศนะคะ เป็นหัวข้อนี้ถือว่าสำคัญมากที่สุดค่ะนะคะกับ เรื่องกับเกี่ยวกับวัยรุ่นของเรานะคะที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ
ที่เราควรรู้เนาะ
เชื่อว่านะคะวัยรุ่นทุกคนเนี่ยนะคะอาจจะรู้เรื่องเพศ แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ลึกสักเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของเพศแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะอยู่ในระหว่างการที่เป็นวัยรุ่นสำหรับหัวข้อแรกที่เราจะมาคุยกันนั้นนะคะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อแรกในหัวข้อเรื่องความสำคัญในเรื่องเพศนะคะ
ครับในเรื่องเพศนะครับเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติมากๆในเรื่องของมนุษย์ของเรา แล้ว มันเป็นการเปลี่ยนแปลงตามวัยต่างๆตั้งแต่วัยทารกวัยเจริญพันธุ์ วัยทองวัยสูงอายุ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วที่จะต้องมีเพศสัมพันธ์กันเพราะว่าทุกคนนั้นเกิดมาก็ต้องมีเพศสัมพันธ์กันเป็นปกติของเขาอยู่แล้วตั้งแต่วัยทารกนี้ก็คือเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วพอปุ๊บเราโตขึ้นมาเป็นวัยเจริญพันธุ์เราก็เริ่มมีความต้องการทางเพศมากขึ้นอยู่แล้วแล้วก็มาปุ๊บวัยทองแล้วก็วัยสูงอายุ ทุกวัยนี้มีความต้องการทางเพศอยู่แล้วเป็นปกติครับ
ค่ะนะคะอย่างที่บอกว่าเพศหญิงเพศชายเนี่ยก็จะแบ่งการเจริญเติบโตหรือไม่ก็แบ่งการใช้ชีวิตเนี่ยที่แตกต่างกัน แล้วก็ความสำคัญในเรื่องเพศเนี่ยนะคะก็แบ่งออกเป็นหลายๆหัวข้อเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันทั้งหมด7หัวข้อด้วยกัน นั่นก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ1หัวข้อนะคะวันนี้นะคะผู้ชมทางบ้านสามารถส่ง SMS นะคะที่อยู่ด้านล่างมาร่วมสนุกนะคะกับรายการรู้ทันเพศของเราได้นะคะพิมพ์ EK ส่งมาที่ 1669 นะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นกับรายการของเราได้เลยค่ะ ส่วนหัวข้อที่2นะคะ
ต่อไปความหมายของเพศนะคะ ความหมายของเพศก็จะมีคนแบ่งออกเป็นหลายความหมาย แต่จริงๆแล้วเพศของคนเรามีสองเพศนะคะ คือเพศชายแล้วก็เพศหญิง แต่บางครั้งมันอาจจะมีเพศที่สามเพศที่สี่ออกมาได้ แต่ว่ามนุษย์บนโลกเราไม่จำกัดเพศค่ะ เรามันขึ้นอยู่ที่ใจค่ะ
ค่ะใช่แล้วนะคะ เพศที่กำเนิดมาจากบิดามารดาเนี่ยแน่นอนที่สุดก็คือมีเพศหญิงเพศชาย แต่ทุกวันนี้โลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จึงทำให้มีเพศที่3เพศที่4นะคะ จะแปลงเป็นจากชายแล้วก็ จากสภาวะแวดล้อมหรือไม่ก็จาก ฮอร์โมนผิดปกติก็ผู้ชายอาจจะ แปลงมาเป็นสาวประเภท2หรือไม่ผู้หญิงที่เป็นเพศหญิงก็จะมาเป็นสาวหล่ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของโลกาภิวัตน์แล้วก็ สภาพแวดล้อมโดยรอบด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่เรานำมาแชร์กันใช่ไหมคะคุณขาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศ
ค่ะ
ใช่
แน่นอนที่สุดนะคะเพศของเราเพศหญิงเพศชายความเท่าเทียมมันต่างกันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาฟังกับนะคะพิธีกรสาวของเราเลยในเรื่องของความไม่เท่าเทียมทางเพศ
ความไม่เท่าเทียมทางเพศนะคะบางครั้งบางคนอาจจะคิดว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอกว่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่ากระเทยหรือว่าทอมล้วนมีความเท่าเทียมกันบนโลกใบนี้และทุกๆคนสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะคุณทัศน์คุณเติ้ลคุณเห็นด้วยไหมคะกับความไม่เท่าเทียม
ครับผมเห็นด้วยครับเห็น
เห็นด้วยค่ะ
ใช่เนาะอย่างที่บอกนะคะว่าเพศหญิงเพศชายความเท่าเทียมมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอย่างเพศหญิงเนี่ยก็จะเป็นเพศที่อ่อนแอนะคะจะเป็นผู้ตามจะเป็นส่วนใหญ่ส่วนเพศชายก็จะเป็นเพศ
ด้วยครับ
ผู้นำเนาะ
ที่เป็นผู้นำนะคะอย่างเป็นผู้นำครอบครัวผู้นำหน่วยงานองค์กรต่างๆเขาก็จะเห็นเพศชายเนี่ยเป็นเพศที่เป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะแล้วก็หัวข้อต่อไปเราจะมาคุยกันในเรื่องพฤติกรรมทางเพศกับวัยรุ่นอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะสำคัญจริงๆค่ะ
อย่างตอนนี้เองพิธีกรของเราทั้งสี่ทั้งสามสามสาวหนึ่งหนุ่มเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวัยรุ่น
ทั้งสาม วัยรุ่นค่ะวัยออก
วัยรุ่นเป็นยังไงบ้างคะช่วงวัยรุ่นสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
คุยกับชีวิตมากเลย
<laughs> อ๋อมันเป็นการแบบเปลี่ยนชีวิตมากเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่แบบว่า อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
วัยรุ่นจะเป็นวัยที่ช่วงมีความสุขที่สุด
ใช
พูดอย่างนี้เลย่ก็ได้
อยากรู้อยากลองอะไรประมาณ
อยากรู้
ใช่
นี้เนาะ
อยากลอง
อยากรู้ อยากลองไปหมดทุกอย่าง
เป็นวัยที่สนุกอะ
เป็นวัยที่สนุกเอาตั้งแต่ตอนที่ อย่างของเราที่จริงเราเป็นเพศชายนะคะตอนอายุประมาณ12-13เนี่ยก็จะเริ่มเป็นหนุ่มแล้วก็มีอาการ
ใช่ อืม เพศสัมพันธ์ใช่ไหม
เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นไตที่นมก็คือนมเนี่ยก็จะเริ่มแบบแตกเนื้อหนุ่มก็จะเวลามือเราไปโดนมันก็จะเจ็บส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเริ่ม
ใช่ มีประจำเดือน
มีประจำเดือนใช่นะคะแล้วก็เริ่มส่วนเพศชายของเราก็จะมีอาการอะไรคะคุณเติ้ลขา
คลั่งเล็กน้อย
อ่าคุ้มค่าคุ้มค่าในเรื่องเพศใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดิฉันก็เคยค่ะ
น่ากลัวค่ะ
นะคะ อันนี้สำคัญมาก ช่วงอายุ12-13เราจะคุ้มค่าในเรื่องเพศเขาเรียกว่าฝันเปียกคุณเติ้ลเคยฝันเปียกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยทุกวัน
ทุกวัน <laughs> ดิฉันผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะนะคะเชื่อว่าทุกคนที่เป็นเพศชายเนี่ยก็ต้องเคยฝันเปียกก็คือจะมีอาการแตกเนื้อหนุ่มก็คือจะฝันในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศ
เซ็กใช่ไหมใช่
เรื่องมีเซ็กอะไรจะเป็นส่วนใหญ่ก็ทำให้
แล้ว ค่ะแล้วทำไมถึงฝันเปียกล่ะคะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงอายุคนก็คือช่วง12-13เนี่ยเป็นช่วงที่
ใช่
วัยรุ่นของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตเริ่มมี
น้ำอสุจิมันจะ
น้ำอสุจิ
เต็มถุงอัณฑะค่ะใช่แล้วที
ใช่แล้วก็ เสียงก็จะเริ่มแตกเนื้อหนุ่มนะคะเริ่ม่มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่โตขึ้นเริ่มมีหนวดมีเคราขนขาขนจักแร้
ใช ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ส่วนผู้หญิงก็จะมีหน้าอก
มีหน้าอก
เสียงแตกเสียงอะไรไปอย่างนี้
มีสะโพกอะไร
ใช่
ใช่เริ่มสะโพกผายไหล่ผึ่งอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นเราแล้วก็ ที่จริงแล้วนะคะเรื่องวัยรุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เราจะมา คุยกันในเรื่องของวัยรุ่นเนาะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย วัยรุ่นเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายช่วงก็คือจะมีช่วง12ถึง14ปี แล้วก็ช่วง15ถึง 18
19 คือสิ้นสุดของวัยรุ่นนี่คืออายุที่19ปี
19ปีใช่ก็คือเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยแล้วอันนั้นก็
จะย่างก้าวสู่วัยผู้ใหญ่
ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะเสร็จแล้วอีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็คือพฤติกรรมทางเพศกับวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นเนี่ยนะคะมีพฤติกรรมทางเพศหรือว่ามีค่านิยมที่ เปลี่ยนแปลงไปมีความคิด แล้วก็การแสดงกิริยาท่าทางที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ
ใช่ใช่
ใช่
จะเริ่ม อ่ะ
อ่ะตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ผู้หญิงเวลา เป็นวัยรุ่นเต็มที่นี่จะชอบดูผู้ชาย
ใช่ก็เหมือน
ค่ะ
จะชอบดูตรงไหนใช่ไหม
พวกเราเนาะ
ใช่ไหมคะส่วน
เวลา เวลาที่คุณเบียร์ใช่ไหมกับคุณแบงค์เนี้ยเห็นผู้ชายตรงไหนที่ว่าคิดว่าเซ็กซี่ที่สุดคะ
ค่ะ
อ๋อ
ดิฉันก็ต้องมองถ้าดิฉันมองผู้ชายดิฉันก็ต้องมองหุ่นเพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบผู้ชายที่มีหุ่นค่อนข้างรูปร่างสูงเพราะว่าแน่นอนที่สุดความต้องการของผู้หญิงจะมีน้อยกว่าผู้ชายนะคะความต้องการของผู้ชายนะคะจะมีเพียงแค่
ใช่
95%นะคะแล้วก็ความต้องการของผู้หญิงมีเพียงแค่ 65%เท่านั้นเพราะฉะนั้นความต้องการทางเพศของเพศหญิงกับเพศชายเนี่ยต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงแรกของรายการของเราเนาะเราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ความสำคัญความหมายของเพศแล้วก็จริยธรรมทางเพศนะคะอยู่ในช่วงแรกของรายการรู้ทันเพศของเรานะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมาอยู่ในช่วงที่2นะคะเราจะมารู้กันอีก3หัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตพักเบรก15นาทีค่
ใช่ ใช่
บ๊ายบาย
ะ
ติดต่ออะไรคะ
ผมจะมาขอ คือ
อะไร เอาอะไร
ถุงยาง
ก็แค่นั้นแหละ
ก็จะไปกลัวทำไมล่ะเวลาทำอะไรดีๆอ่ะ ยืดอกพกถุงดิ
บอยกับอุ้มเป็นแฟนกัน วันนี้ทั้งคู่อยากมีอะไรกันมากกว่านี้ ถ้าวันนี้อุ้มใช้ถุงยาง กับบอย ก็เท่ากับว่าอุ้มได้ป้องกันความเสี่ยงจากกิ๊บแฟนเก่าบอยด้วย และไม่เท่านั้นยังได้ป้องกันความเสี่ยงจากพลอย จากแพร จากจูนหญิงติ๊กต้อมแอนและที่ผ่านมาของบอยทุกคน ใช้ถุงยางทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย คิดกันไว้
<coughs>
เปิดใจคุยกันช่วยลดโอกาสเสี่ยงติดเชื้อ HIV คิดกันไว้
รู้ทันเพศ
รู้ทันเพศ
เฮ้
ค่ะ
นะคะช่วงรายการของเราช่วงแรกก็คุยไปแล้วในเรื่องของวัยรุ่นช่วงที่สองจะมาคุยเรื่อง จริยธรรมทางเพศนะคะจริก็คือพฤติกรรมนะคะหรือสิ่งที่แสดงออกมาส่วน ธรรมก็คือความดีนะคะรวมกันก็เป็น
ความชอบใช่
หลักธรรมแห่งความประพฤตินะคะเรียกว่าจริยธรรมนะคะ
อ่า
หลายๆท่านนะคะทางบ้านส่ง SMS มาบอกในเรื่องของ ตอนนี้ที่มี ในโลกโซเชียลมีอะไรบ้างคะคุณขา
ในโลกโซเชียลก็จะมีอย่างที่เห็นบ่อยๆเลยก็จะมี เมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยไปแย่งสามีมีชู้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรคะคุณเติ้ลขา
ตีกัน
เออ
การจะแย่งผู้ชาย
ใช
อ๋อต่บตีกันเรื่องผู้ชายแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เลยก็คือ ที่ดังเลยก็คือเรื่อง มนุษย์ไปมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์นะคะซึ่งมันเป็นผิดธรรมชาติ
ใช่ค่ะคือ มัน
ธรรมชาติแล้ว
เนาะถ้าจะพูดไปก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรนะคะอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องในโลกโซเชียลก็คือ ผู้หญิงตบตีแย่งกันนะคะคุณเติ้ลมีความคิดเห็นยังไงคะกับคลิปนี้
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แบบว่าถ้าเกิดเราต้องดูว่าใครผิดใครถูก
ค่ะ
ที่เขาจะตีกันแต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดผู้หญิงตีกันผู้ชายก็ต้องเป็นสิ่งผิด
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มมาจากผู้ชายก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่เล่นด้วย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดผู้หญิงเล่นด้วย ก็คือก็ต้องรับผิดชอบกันแล้วล่ะ
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุก็คือเหมือนกับว่าตบตีกันไม่ลงรอยกันแบบแย่งผู้ชายอะไรประมาณนี้แต่ว่ายังไงเราก็ต้องกลับมาดูย้อนกลับมาดูเหตุผลว่าก่อนที่จะมีเรื่องมีปัญหากันนั้นเนี่ยเขา
ใช่ต้องกลับมาดู
มีอะไรที่
มันต้องมีเหตุมีผล
เออมันต้องมีเหตุมีผลที่ต้องมาคุยกันก่อนเนาะนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่คุณทักกล่าวไปตอนแรก
ใช่ เรื่องการมีชู้ใช่ไหมคะ
ใช่การมีชู้
คือ ไม่รู้นะว่าทำไม ส่วนมากที่เห็นในคลิปก็จะมีแบบ ผู้ชายจะไปมีชู้มากกว่าแต่ว่า ก็ เนาะสิทธิของแต่ละคนอีกแหละว่า
ค่ะ
เออมักมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผู้ชายเออผู้หญิงก็จะแบบชอบด่าผู้ชายมักม อะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงก็ลึกๆแล้วก็อาจจะมีใช
เป็นตัวการนั่นแหละเนาะ
่
แต่
ในฐานะที่วันนี้เรามีพิธีกรชายของเรามาอยู่ด้วย คุณเติ้ลเองมีความคิดเห็นยังไงคะกับการที่ เหมือนคุณเติ้ลมีแฟนแล้วแฟนเนี่ยไปมีชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแฟนมีชู้เลย
ถ้าเกิดว่า
เรามายกตัวอย่างกัน
เหมือนโดนสวมเขาอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดในที่ผมคิดนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดผู้หญิงถ้าเกิดแฟนผมไปมีชู้
ค่ะ
อ่า
ผมก็จะให้เขาเลือกว่าคุณเลือกเอาว่าคุณจะอยู่กับผมหรืออยู่กับเขา
ค่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่ความคิดคุณเลยผมไม่ได้ห้าม
ก็หมายความว่าคุณเติ้ลเองก็เคารพ
ใช่
สิทธิของผู้หญิงแล้วแต่เขาจะเลือกไปทางไหนดี
ใช่ ทางไหนใช่
เนาะนะคะแต่ว่าเป็นความคิดที่ดีค่ะก็คือใช้หลักการและเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องโดยที่ไม่ใช้ความรุนแรงหรือไม่ก็อารมณ์เนี่ยตัดสินในเรื่องนี้นะคะ
ใช่ เพราะบางข่าวมันก็มีข่าวแบบว่าหึงหวงกันแล้วก็เอาฆ่ากัน
อ๋อ
ฆ่าตาย
ตาย
อันนี้ดิฉันกลัว
ฆ่าตายยิง
ใช
มาก
ตายแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตามอะไรเงี้ย
่ อ่าใช่ไม่สมควรทำนะคะ
คือ มันคืออะไร เออ
คือในข่าวเห็นกันอยู่บ่อยๆผูกคอตายน้อยใจโทรไปแฟนไม่รับ
ใช่
อ่าอ่าชำแหละอะไรอย่างเงี้ยเออชำแหละ
สาย ซ้ำเออผู้ชายไปแทงผู้หญิงผู้หญิงเอาผู้ชายคนอื่นมานอนที่ห้องเช่าตัวเอง
อ่าอ่า อ่าอ่าอันนี้ข่าวล่าสุดเลยข่าวล่าสุดเลย่
ใช
เออเป็น
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบรู้สึกมันเป็นเรื่องที่หดหู่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวพูดถึงเรื่องจริยธรรมแล้วสิทธิทางเพศล่ะคะคุณทัศน์ค่ะ
สิทธิทางเพศใช่ไหม
ค่ะ
สิทธิทางเพศ หลักๆแหละ ผู้หญิงต้องคู่กับผู้ชายใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ชายต้องคู่กับผู้หญิงแล้วสังคมสมัยก่อนเนี่ย ส่วนมากเพศที่สามจะไม่โดนเขาเรียกอะไรยอมรับทางเพศใช่ใช่
ค่ะ
กีดกันต่างๆนานา
ใช่จะถูกกีดกันแต่ว่าในสังคมนี้มัน เหมือนเพศที่สามเขาจะ
กล้าแสดงตัวตน่มากขึ้น
ใช
อืมค่ะนะคะข้อความ SMS ทางบ้านนะคะส่งมาถามว่า คุณมีความคิดเห็นยังไงที่ คนไปมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์เรามีความคิดเห็นยังไงคะ
อืม
คิดว่าเป็นเรื่องแปลกนะ
แปลก
เป็นเรื่อง
แปลกมากเลยค่ะ
ดิฉันก็ว่ามันเป็นเรื่องแปลก
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอารมณ์คนไม่ได้
ใช่แล้วก็รสนิยมทางเพศคนเรามันก็ต่างกันอะเนาะ
ค่ะอย่างที่เห็นบ่อยๆเลยในโลกโซเชียลตอนนี้ที่กำลังแชร์กันคลิป
ใช่
คนที่มีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ถ้าจำไม่ผิดชื่อคลิปว่า
สุนัข เออ
เอากับหมูมึงดังแน่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ดิฉันเพิ่งเปิดเจอมันเป็นเรื่องที่
เออเออเออ
มันเป็นเรื่องที่แบบหดหู่เนาะบางทีคนเรามันก็ทำอะไรไปโดยที่ไม่ยั้งคิดเพราะความต้องการทางเพศสูงนะคะ
แต่มีแปลกกว่านี้ค่ะคุณ
คือ
คนมีเพศสัมพันธ์กับงู
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ค่ะ
น่ากลัว
เอองูตายอ่ะ
อ๋อ
คุณมีความคิดเห็นยังไงระหว่างงูกับงูเพศสัมพันธ์กันคะ คุณท่านค่ะ
No comment ค่ะ
ขอบคุณ SMS ทางบ้านนะคะที่ส่งมาสอบถามกันในเรื่องคนที่มีเพศสัมพั กับสัตว์เป็นความคิดที่ดีมากนะคะทางเราก็
อ่า เป็น choice เขาเรียกว่าอะไรเป็น case study อ่ะอ่า
ใช่ไม่สนับสนุนแล้วกันเนาะนะคะวันนี้เราคุยกันในเรื่องของวัยรุ่นแล้วก็เรื่องจริยธรรมเรื่องสิทธิต่างๆนานานะคะ เรามาพูดถึงเรื่องสิทธิ ของคนเราดีกว่าที่เราจะได้รับเนาะอันนี้แล้วก็มีอีกข่าวดังอีกข่าวหนึ่งที่เพิ่งโด่งดังกันในข่าวก็คือพ่อข่มขืนลูก
ใช่
นะคะรู้สึกหดหู่เนาะ
หดหู่ใจ
หดหู่
คนเป็นพ่อแท้ๆก็ไม่สมควรที่จะทำกับลูกแบบนี้
นะคะ
อาจจะด้วยภาวะด้วยหรือเปล่าคะแบบ
ก็ลูก
กินยาเมา อะไรอย่างเงี้ย
ควบคุมตัวเองไม่อยู่
เอางี้ดีกว่าหลายๆข่าวที่เขาบอกว่ามีข่าวข่มขืนเนี่ย เหตุผลสาเหตุมันมักจะมาจากการดื่มสุราแล้วก็มึนเมา
อืม แล้วก็
คุณเติ้ลขาเวลาเราเมาเนี่ยความต้องการทางเพศมันจะสูงใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
จะสูง
ใช่ครับ แต่ว่าแต่ว่าไงล่ะ คือเราเมาแล้วเราทำอะไรไม่รู้ตัวแล้วเรากล้ามาก
กล้า กล้าเออความกล้าเออ
มันจะกล้ามากขึ้นความต้องการมันก็จะมีมากขึ้น
ใช่ แต่ว่าแต่เราไปค่อนไปในผับอย่างเงี้ยเราก็ยืนอยู่นิ่งๆก็เต้นปกติอยู่ในคนเราแต่พอเราเมาไปเรื่อยแบบ
ค่ะ
มันเริ่มแบบ
มองสาวๆตรงข้าม
ใช่มันเริ่มมองแบบแล้วเราก็เริ่มไปชนแก้วแล้ว
อื
เริ่มไป
ม
ยาก
ชนกินอะไรกับเขาอย่างเงี้ย
อืม มันก็ถือว่าอันนี้มันก็เป็นสาเหตุที่สำคัญเนาะเวลามีข่าวข่มขืนเนี่ยบางทีมันก็อันตรายระหว่างที่จริงแล้วพ่อกับลูกเนี่ยขนาดเป็นสายเลือดเดียวกันแท้ๆยังฆ่าข่มขืนกันได้
ยัง ใช่ใช่ ข่มขืนอย่างเดียวไม่เป็นไรนะอันนี้ฆ่าลูก
ยังฆ่าด้วยแล้วก็อีกข่าวก็คือพ่อมีเพศสัมพันธ์กับลูกแล้วก็ลูกตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะอ๋ออันนี้ก็หดหู่แล้วก็
เออ แล้วที่ได้ยินมานะทั้งพ่อทั้งอาทั้งน้าเลยนะ
อืมค่ะ
อืมข่มขืนลูกสาวหลานสาวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
สังคมก็แปลกไปเรื่อยๆทุกวันนี้
เปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีสำหรับทางบ้านที่เสนอเข้ามาแล้วกัน
ใช่
อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสุดท้ายของเราเรื่องสิทธิเรามาฟังสิทธิของแต่ละคนของเราว่าพิธีกรแต่ละคนของเราเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้นิยามของคำว่าสิทธิทางเพศของแต่ละคนยังไง
อืม ค่ะ
เรามาฟังจากคุณทัศน์คนแรกเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะ สิทธิอย่างแรกที่อยากจะบอกก็คือสิทธิการตัดสินใจหาคู่ใช้ชีวิตเนาะก็อยากให้หนึ่งศึกษาดู นิสัยใจคอกันไปนานๆนะคะแล้วก็ ดูพฤติกรรมหลักๆอย่างเช่นเขาใจร้อนเกินไปไหมเขาเหมาะสมกับเราเกินไปไหมเขาดีกับเราแค่ไหน เขาอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรา รู้และศึกษานิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญ ถ้าอดใจเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ก็ เดือนละ2 ครั้งก็ได้อะ
อ่า
อย่าทำบ่อยถ้าทำบ่อยมันจะเกิดอาการเบื่อ
ค่ะ
ใช่ก็ต้องเริ่มกันไป
นะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นสิทธิทางเพศตามความเข้าใจของคุณทัศน์แล้วคุณเติ้ลล่ะคะ
ผมจะมาบอกในเรื่องการวิธีการ เรียนรู้เรื่องเพศ
ค่ะ
คือ ถ้าเกิดพ่อแม่ทุกคนอ่ะมักจะไม่บอกลูกว่าหรือดูหนังอย่างเงี้ยดูหนังเนี่ยแล้วมันมีฉากโป๊อ่ะ
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
มันมีฉากโป๊แล้วพ่อจะไม่ให้ดู
ชอบปิดบัง
อ่า
พ่อจะไม่ให้ดูเลยปิดบังลูกแบบว่า
ลูก
เฮ้ยมันไม่ดีนะอย่าไปทำตามอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
แต่ที่จริงแล้วเราน่าจะบอกให้ลูกอะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่ามันเป็นยังไงว่ามันเกิด
ค่ะ
ตาม
อะไรขึ้นแล้วเราเกิดมาได้ยังไงเพราะว่ายังไง
อ่า
เราก็ต้องมีเพศสัมพันธ์อยู่แล้ว
ใช่
ดีกว่าไปเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่
ใช่เดี๋ยวไป
ใช่
ความจริง
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่
อันนี้ก็เป็นสอง สิทธิทางเพศที่พิธีกรสองท่านท่านได้กล่าวไว้เนาะของเราเราขออนุญาตพูดโดยรวมไปแล้วก็แล้วกันเนาะนะคะว่าสิทธิทางเพศที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยก็สำคัญแล้วก็
อ่า
มีความสิทธิที่เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไงเองวัยรุ่นของเราก็ ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวของตัวเองไว้ให้ดีนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
คนดีของพ่อของแม่นะคะรักษาความบริสุทธิ์ของเราไว้นานๆนานที่สุดจะเป็นผู้หญิงที่มีค่านะคะแล้วก็
ค่ะ
วันนี้นะคะ
เรามีผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนของรายการของเรา
ของรายการของเรา ผู้
นะคะ
ค่ะผู้สนับสนุนที่หนึ่งค่ะหมู่บ้านสบายแลนด์ความสุขเริ่มที่บ้านความรำคาญเริ่มที่มึงค่ะ
เกสเฮาเยนุยเตียงก็แข็งแข็งแต่แพงชิบหายค่ะ
รองเท้าแอนดี้ผลิตภัณฑ์ดีฟรีเล็บขบค่ะ
เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนึกถึงยาธาตุตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมค่ะ
ยาฆ่าหญ้ามีปุดตาปู่มีชู้กับโคโยตี้ค่ะ
ค่ะ
ครับรายการรู้ทันเพศนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ